ม้าบ้อง เป็นหนึ่งในผีที่ปรากฏตัวในเรื่องเล่าของชาวไทยยวนมาตั้งแต่โบราณ เป็นผีป่าประเภทหนึ่งที่ปรากฏตัวเฉพาะในภาคเหนือ โดยเชื่อกันว่าที่จริงแล้วผีม้าบ้องคือผีกะ ที่อยู่มานานจนชรามาก หรือมีฤทธิ์แก่งกล้า กระทั่งแปลงกายคล้ายม้าสีหม่น บ้างว่ามีลักษณะร่างกายที่เหมือนการผสมผสานกันระหว่างคนกับม้า โดยท่อนบนเป็นมนุษย์ และท่อนล่างเป็นม้า ชาวเหนือเรียกกันว่า ผีม้าบ้อง ของโปรดของผีม้าบ้องคือของคาว โครงกระดูกวัว เลือด ไข่ดิบ และซากสัตว์ โดยเฉพาะหัวควายแห้ง ตำนานกล่าวถึงเงื่อนไขในการกลายเป็นผีม้าบ้อง สามารถเกิดขึ้นได้จากวิญญาณของผู้ชายที่ขี้เหนียว ไม่เคยทำบุญทำทาน ไม่มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น และไม่แต่งงานมีครอบครัว ทำให้เมื่อเสียชีวิต จึงไม่มีใครมาดูแลจัดการศพให้อย่างเหมาะสม ทำให้เกิดความอิจฉาริษยาคนที่มีครอบครัว บางตำนานกล่าวถึงการเกิดผีม้าบ้องว่า ที่จริงแล้ว ผีม้าบ้องเป็นวิญญาณของม้าตัวหนึ่ง ที่มีความเจ็บแค้นความแล้งน้ำใจของมนุษย์ เรื่องเล่าว่ามีม้าคู่หนึ่งถูกเลี้ยงดู และไปไหนมาไหนด้วยกันจนสนิทสนมรักใคร่กันอย่างมาก แต่มาวันหนึ่ง หนึ่งในนั้นล้มป่วย เลยถูกเจ้าของทิ้งเอาไว้ ม้าที่ถูกทิ้ง นอนรอคอยการกลับมาของเพื่อนอยู่นาน จนกระทั่งทนความเจ็บปวดไม่ไหว ขาดใจตาย ด้วยความคิดถึงห่วงหาเพื่อน ทำให้วิญญาณกลายมาเป็นผีม้าบ้อง ออกวิ่งตามหาเพื่อนตามสถานที่ต่างๆ บ้างว่าผีม้าบ้อง เป็นวิญญาณของม้าที่ตายในสงคราม ทำให้เกิดความโกรธแค้นมนุษย์อย่างมาก ทำให้วิญญาณยังคงยึดติด วิ่งวนเวียนไม่ยอมไปผุดไปเกิด มีตำนานที่กล่าวถึงการกำจัดผีม้าบ้องได้สำเร็จเอาไว้ ในนิทานของล้านนา เล่าขานสืบต่อกันมาว่า มีหนุ่มสองคน สมมุติชื่อว่าอ้ายแก้วกับอ้ายคำ เป็นเพื่อนกัน เวลาไปแอ่วสาวที่ไหนก็ไปด้วยกัน จนกระทั่งมีช่วงหนึ่ง พอออกจากหมู่บ้านไปได้สักระยะ จะถึงทางแยกเข้าป่ารกร้าง ถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ อ้ายคำก็จะขอตัวไปถ่ายหนัก ให้อ้ายแก้วล่วงหน้าไปก่อน แล้วจะตามไป หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แบบเดิมเกิดซ้ำๆ คือพอมาถึงที่ดังกล่าว อ้ายคำก็จะขอไปถ่ายหนัก จนอ้ายแก้วนึกสงสัย จนวันหนึ่ง เพราะสงสัยจนทนไม่ไหว อ้ายแก้วจึงลอบสะกดรอยตามอ้ายคำ และก็พบว่า เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า ท่ามกลางความมืดของยามราตรี มีกลิ่นเหม็นเน่าสาบสางโชยมา และพอปรับสายตาชินกับความมืดทีละน้อยก็ได้เห็นอ้ายคำกำลังแลบลิ้น เลียกินน้ำเลือดน้ำหนองจากซากกะโหลกหัวควายอยู่ เมื่อเห็นดังนั้น อ้ายแก้วก็ตกใจ วันต่อมาจึงไปปรึกษากับครูบาว่า อ้ายคำถูกผีพายเข้าสิงหรืออะไร ครูบากลับแนะนำว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ให้เอาพริกไปทากะโหลกหัวควายไว้ แล้วให้เอาไข่ไก่เสกติดตัวไป หากถูกใครไล่ ให้โยนไข่ให้เขาทีละฟอง แล้วรีบเข้าเรือน เมื่อถึงเรือน ให้ยกกระไดบ้านเปลี่ยนสลับหัวล่างเสีย วันถัดมา สองหนุ่มได้ไปแอ่วสาวตามปกติ เมื่อถึงทางแยกเข้าป่ารกร้าง อ้ายคำใช้อุบายเดิมไปเลียหัวกะโหลกควาย ความเผ็ดจากพริกและความโกรธแค้นจากการถูกกลั่นแกล้ง ทำให้กลายร่างเป็นม้าใหญ่ พอกระโดดออกมา ก็เจอกับอ้ายแก้วที่ยืนตะลึงอยู่ตรงหน้า อ้ายแก้วไม่รอช้า รีบออกวิ่งทันที อ้ายแก้ววิ่งจนสุดฝีเท้า ผีม้าบ้องอ้ายคำดวงตาแดงเป็นแสงไฟก็วิ่งไล่ตามมาติดๆ อ้ายแก้วนึกได้ถึงคำครูบา อ้ายแก้วจึงรีบคว้าไข่ไก่ในถุงย่ามสะพายโยนใส่ ปรากฏว่าพอไข่ตกถึงพื้น อ้ายคำก็ถลาลงไปกอบไข่ดิบกินอย่างมูมมาม กินหมดก็ผุดลุกขึ้น และกระโจนเข้าไล่ต่อ อ้ายแก้วเห็นดังนั้นจึงโยนไข่ให้เป็นช่วงๆ ถ่วงเวลาจนกระทั่งเข้าถึงบ้านตนเอง เมื่อกระโดดขึ้นบนบ้านแล้ว อ้ายแก้วไม่รอช้า รีบซักบันไดขึ้นสลับด้านเสีย แล้วขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในเรือน มองผ่านความมืดลงมา เห็นผีม้าบ้องอ้ายคำงุ่นง่านโกรธจัด เดินวนรอบเรือน พลางพูดซ้ำๆว่า
บ้านใช่ บันไดไม่ใช่ บ้านใช่ บันไดไม่ใช่
ทว่าใบหน้าและหัวของอ้ายคำ แต่ลำตัวเป็นม้า ผีม้าบ้องอ้ายคำวิ่งวนเวียนไปมา ไม่สามารถทำร้ายอ้ายแก้วได้ แล้ววิ่งหายไปในป่า ตกรุ่งเช้าที่ลานดินรอบบ้าน ก็ปรากฏเป็นดั่งรอยตีนม้าย่ำรอบบ้าน และพอรวบรวมสติได้ อ้ายแก้วก็รีบไปบอกญาติพี่น้อง พากันไปยังบ้านอ้ายคำ ถึงตรงนี้บางตำนานก็เล่าว่า ได้พบอ้ายคำนอนตายกลายเป็นศพอยู่บนที่นอน น้ำลายฟูมปากจากการกินไข่คาถาเข้าไป แต่บางตำนานก็ว่าเห็นเป็นม้าตัวย่อมๆนอนตายอยู่ในเรือนนั่นเอง
หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด ผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ